1 สัปดาห์เต็มไม่มีอะไรทำเลย ได้แค่รอตัวใหม่มาเท่านั้นเอง ใช้ชีวิตไปวันๆทำ quest นู่นนี่นั่นไปเพลินๆ แล้ววันนี้ก็มาถึงหญิงสาวนักปฏิวัติได้เข้าสู่ตู้เป็นที่เรียบร้อย แล้วผมบอกเลยครับว่าคลิปนี้มีคนตกงานไปครับ เตรียมมาแล้ว 400 ใบ เดี๋ยวเราไปเปิดกัน มันแน่นอน เติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่ง จัดเลยที่เปทูวิน เสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้น เพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมาย ราคาโคตรถูกจ่ายสบาย จะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน และถ้าไม่อยากจะตาบอด ผมขอแนะนำเป็นนี่เลยออปตัสซีโร่เลติน่าเอ็กเอมเบอร์เลนสี amber ที่เพิ่มความชัดสดใส วัสดุโคตรเบาโคตรทนโคตรมั่นใจ ใส่ขับรถยิงปืน ใส่เล่นเกมก็ทำได้นานลื่นสะใจโจ เพราะเลน amber เขาเด่นเรื่องการกรองแสงสีฟ้าตัวร้าย ที่ทำอันตรายต่อสายตาได้ดีกว่าเลนใส แต่ก็มีข้อเสียนะ เลนนี้ดีแต่ปรับตัวนาน วัยรุ่นแต่งสีแต่งภาพทำใจไว้ได้เลย แล้วอย่าลืม ทักไปสั่งใส่ key code naklas ลดทันที 100 บาทครับผม เอาละครับผมยินดีต้อนรับนักปฏิวัติสาวสุดตึงด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างที่เรารู้กันเราจะมารีวิวน้องกันก่อนนะครับว่าน้องเก่งยังไง อันนี้ดูกันไปแบบรวดเร็วนะ ผมต้องบอกว่าผมไม่ได้เจาะลึกนะครับไม่ใช่ไม่เจาะลึกเพราะไม่รู้แต่กลัวคนรำคาญ แต่ว่าผมก็ต้องอธิบาย เพราะว่ากลัวเพื่อนๆที่มาดูกาชาเขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอาตัวละครตัวนี้ และน้องก็คือเอลิเซียนั่นเองนี่ดูมาชุดสีชมพูพร้อมดาบคือน้องเนี่ยเป็นตัวที่ดิ้นได้ skill survivor สูง แล้วก็มีการขจัด buff เปิดเกราะพร้อมกับลบ buff ได้ อ้าวชิบหายแล้ว ต้องบอกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลง meta นิดหน่อย ทีม arena เนี่ยได้ใช้เวเนซ่ามาแทนไอตัวตีขนาบ เมื่อมีการเล่นเวเนซ่าแล้วก็ต้องบอกว่าดีขึ้น แต่ในทางกลับกันตัวละครใหม่ก็มาซึ่งทับทางกับน้องเวเนซ่าใครที่เคยทำทีมเวทให้กับน้องตอนนี้น้องก็ได้ไปพักผ่อนนะครับรวมกับพี่แทโอ เดี๋ยวพี่คายในอนาคตน่าจะต้องลงไปพักผ่อนเช่นกัน เพราะว่ามีข่าววงในเขาบอกมาว่าอะไรนะพ่ออีวานอะไรนะ อะไรพ่อสไปสเปยอะไรโอ้โหมากันเยอะแยะมากมาย จากรูปเกมที่ผมดูตัวใหม่มาไม่เคยกากกว่าตัวเก่าเลย อันนี้ผมพูดได้ฟังแล้วกันเนาะอาจจะเป็นการแชร์มุมมอง จะได้ไม่ต้องถลำลึกกันเกินไปนะครับจะได้เล่น safe safe อยู่ในจุดที่ยังมีความสุขและสนุกอยู่อ่ะมาดูเอลิเซียกันดีกว่า ว่าทำไมน้องถึงมาแทนวานิซ่าได้อย่างสบายๆนะครับตัวของน้องเนี่ยมี passive ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยดิ้นได้ไม่ว่าจะเป็นโล่การฮิวเลือดและเมื่อทำถึง C2 คลิปนี้เราจะมาทำ C2 400 ใบเลือดของน้องเนี่ยก็จะเปล่งปลั่งพร้อมความถึกทนนะครับแล้วเมื่อน้องใช้ skill เนี่ยพันธมิตรทุกคนก็จะทำการขจัด debuff เปิด CC มากูไม่เป็นไรกูต้านเลยกูใช้ skill วืมกูใช้ skill เพื่อนกูฟื้น <laughs> เพื่อนกูฟื้นลบ buff ฝั่งตรงข้ามไปแล้วก็แปะ debuff พลาดเป้าด้วยว้าวออกก่อนได้ออกหลังดีโอ้ยแล้วแบบนี้น้องเวเนซ่าเราจะทำยังไงได้ก็ต้องจากเราไป C2 ก็พอแล้วเพราะว่า C6 เนี่ยจะพัฒนา skill ของเรื่องการลด buff ลงพอเราลบ buff แทนที่จะลบ2ไปเป็นลบ3นะครับผมก็ไม่อยากจะให้เปลืองเงินไปก็ทำมันแค่ C2 วันนี้ก็เลยเตรียมมาเป็นที่เรียบร้อย400 ใบเดี๋ยวเราไปเอาในคลังเราเติมมาละวันนี้ดวงน่าจะดีนะเพราะเราไม่ได้แบบเปิดกาชานานเกมมันน่าจะแบบโอเราหน่อยนะมากดรับมาเลยอีก190 ใบคลิปวิดีโอนี้400 ใบลั่นๆเราต้องการแค่3ตัวเท่านั้นเพราะฉะนั้นแค่ไม่การันตีหมดเรารอดแต่ถ้าการันตีหมดเราจะได้แค่200บวก200ได้ C1 อันนั้นจะเป็น way ที่เราแม่งแย่ที่สุดแต่ way ที่ดีที่สุดเนี่ยคือเราได้3ตัวพร้อมใช้พร้อมเล่นฉะนั้นแล้วโลแรกไปครับ
ขอให้ฝันเป็นจริง
ขอให้ฝันเป็นจริงไม่ได้ยินนานเป็นสัปดาห์ขอดูหน่อยสิ อุ้ยพื้นหลังสีม่วงเหมือนเดิมไม่มีเปิดก็มา เฮฟเวเนีย ซ้ำอีกตัวมาเป็นโอ้โหโฮกินเหลือจะเชื่อ ไปกันต่อ เอาละครับไม่มีการันตีชีวิตก็ดี อุ้ยลุ้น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 ไปกันต่อ68วันนี้จะรอดหรือเปล่าภารกิจของเรา อันนี้ยังมีอยู่อีกเหรอ โอ้ยให้การันตีได้แล้วว่ายังไงก็หนึ่งส้ม โอ้โหหลังทองมาลุ้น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 ควัน ไอ้ยา ยังไม่มีครับไปกันต่อไม่ได้เปิดนานนะรู้สึกว่าประหม่าตื่นเต้นนิดหน่อย ไม่มีแตกฝุ่นไปกันต่อครับ จะครบ100การันตีแรกแล้ว ยังไม่มีควันไปต่อ โจทย์เราง่ายมาก28ออกการันตีหวาน100ออกตรงหวานแค่ไม่หลุดเลท2ครั้ง3ครั้งจบเราเตรียมมา400แล้ว30แรกเราค้างตู้อยู่ด้วย โอ้พี่เรากำลังจะเปิด เติมตังค์เพื่อจะเอาตัวใหม่มาแทนตัวเก่าแล้วยังจะได้ยากขนาดนี้ฮัลโหล แล้วถ้าในอนาคตคนยังใช้ตัวเก่ากันอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วไม่ชิบหายกันพอดีหรอจะสู้ตัวใหม่ได้ยังไงเรา การันตีครับเรียบร้อย8เลขเดิมแต่การันตีนี้มีโอกาสที่จะออกอย่าให้ต้องถึง200เลยนะครับ โอ้ เสียงแบบนี้เหมือนจะใช่นะ ลุ้น2ตัวไปเลยดวงดีๆไปให้คนอิจฉาเล่นหน่อย ไม่ดับ
เก่งมากแมกนัม
เก่งมากแม็กนัม ขออนุญาตใช่หรือไม่เอ๊ะ เอ๊ะ ปฏิวยอะไรอะ เดินตามแสงสว่างเพื่อจะได้ไม่หลงทาง กูหลงทางแล้วเนี่ยมึงใครเนี่ย
ลำแสงอันเจิดจ้าแทงทะลุทุกสรรพสิ่ง
ปกติผมเข้าใจมาตลอด การที่มีเสียงคือตัวเลทออกวันนี้ก็ได้รู้ว่าแม่งไม่ใช่ มันต้องถึง200สิใช่ไหมช่องการฟุกสักอย่าง มันต้องถึง200สิ ถึงจะตรงคอนเซปต์ ไอคอนเทนต์200เราได้หลายคลิปแล้วเราพอบ้างเราก็อยากชมเกมเนาะ ว่าดีแหละเห็นไหมดวงมันมีเกมมันดีดวงมันดี ตอนนี้ไอดียังไม่เติบโตแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวครับ มาแล้วอันนี้แหละ อาซิน ครึ่งทาง200ละตัวเหรอวะ เอาดี ซูมมาที่หน้าผม ซูมมาที่สิว อันนี้การันตีแล้วครับไม่ต้องลุ้นลุ้นแค่2ใบเท่านั้นอันนี้ชัวร์ละ โอ้โห2ตัวอะไรก่อน นี่คนที่จะปกป้องพวกเราได้มีแค่พวกเราเท่านั้นโอ้โหนี่มันคณะปฏิวัติชัดๆนี่ดวงตาเป็นประกายครับ ดาบกับโล่อุ้ยสรุปว่ามันเป็นดาบหรือมันเป็นโล่วะเนี่ย อุ้ยเท่อยู่นะ skill เท่ภาพสวยนี่ชมเลยครับแต่ rate เหี้ยมาแล้วตัวแรกของ ID ออกหน่อยสลับตู้2ทีโบ๊ะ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 ไปกันต่อ
ขอให้ฝันเป็น
เมื่อกี้ถือว่าไม่ถึง200นะครับแต่ว่า นี่เกมเขาดีนี่ไงเกมเขาดีก็ทำได้ดิ จบละ ลีน่า43เกมดีก็ทำได้นี่ quest มีโอกาสเสร็จนะครับตอนนี้80แล้ว quest มีโอกาสเสร็จ ถือว่าเกมมันให้เรานิดนึงแล้วนะ อวยพรกูฮัตเซน ไม่มีใครจะปกป้องพวกเราได้นอกจากพวกเราเอง
ไว้คราวหน้ามาแข่งกันใหม่นะ
อีวาน
ไว้คราวหน้ามาแข่งกันใหม่นะ
โอ้โห double อีวานเอาอีวานยังเหมือนจะยังไม่เต็มนะไม่เต็มเลยแล้วกูเปิดตั้งแต่ต้นเกม ควันยังไม่มีครับ เอาละเอาละเอาละ59เพิ่งอวยไปเมื่อกี้กลับมาดีเหมือนเดิม และอันนี้แหละผมว่า cutscene สับตู้2ทีเหมือนเดิมครับสูตรเดิม
ขอให้ฝันเป็นจริง
ยังพอไหวยังมีโอกาส
ไว้เก่งกว่านี้ค่อยกลับมาใหม่
แน่จริงก็หนีให้พ้นสิ
ไปกันต่อ เปิดกันแบบมันๆชิวๆ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ กูต้องมาเจอบาร์ภาพขาวอีกแล้ว29ครับ อันแรกอ่ะโอเคอันที่สองนี่เอากูอีกแล้วตบหัวแล้วลูบหลังนี่หว่า เราก็นึกว่ามันญาติดีกับเราแล้วที่ไหนได้ แม่งมันเอาเราการันตีอีกแล้วแม่งตบหัวแล้วลูบหลังนี่หว่าโอ้โหชัดเลยแม่งตบหัวแล้วลูบหลัง โอ้โหเลข9มงคลปาการันตีเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องสืบ หลุน2โอ้ไม่ให้ให้1เฮ้ยแต่ยังพอเป็นไปได้นะยังพอเป็นไปได้ไม่มีคนที่จะปกป้องเราได้นอกจากตัวพวกเราเองจำไว้ ไม่มีใครจะมาเอาเงินในกระเป๋ามึงได้นอกจากมึงโอนเอง มีโอกาสนะ120อ่ะเอาเชื่อปะมันเกิดขึ้นได้เว้ย
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิด
คือโอกาสเป็นไปได้มันโคตรสูงเลยอะ
กล้าลองดีกับข้างั้น
โอกาสเป็นไปได้สูงมากครับเพื่อนๆ มาไหม คัดซีน แล้วผมบอกเลย ว่าแม่งต้องมาละช็อตนี้กอบกู้ โอกาสเป็นไปได้โคตรสูง ก็กูรู้กันอยู่ว่ามันต้องจบยังไงมึงก็ต้องจบการันตีและกูต้องกดเพชรต่อเพราะกูไม่มีทางเลือก นั่นใช่ไหมฉากจบของพวกเรา แล้วก็ต้องแบบแอบดีใจว่านี่ฉัน ได้มันก่อนอย่างนั้นเหรอเอาดี เชี่ยเอ้ยเดี๋ยวเรามีเปิดต่อนะเดี๋ยวผมไปเปิดการ์ดดำต่อ Holy shit man หมูทำคลิปกูเหมือนเดิมเลย กูร้องแล้วกูเศร้า กูมีความสุขนี่เหรอวันที่กูเฝ้ารอ
ขอให้โชคดีนะ
ครับโชคดีมึงอะโชคดี ยังอีกเหรอ โอ้ย โอ้โหย มึงอะโชคดีส่วนกูเนี่ยโชคเลือด อะ ถ้ามันดีที่สุดคือเราเปิดได้อันนี้เลยโอเคเสียแค่ตัวที่เราเติมไปไม่ต้องเสียเพชร แล้วก็ผมเก็บตัวผสมมาได้เยอะมากแล้วแต่ว่าผมจะไม่รีบเปิดก่อนเพราะว่าวันที่24เห็นเขาบอกกันว่าตัวใหม่จะออกแล้วตัวใหม่ออกเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดตอนนั้นนะครับเฮ้ยมีลุ้น เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย รอด แต่รอดแบบว่าปิ่มๆเลยนะเพราะว่าผมเอามา400กับ3ตัวมันแทบจะแบบความเป็นไปได้80 เปอร์แล้วเว้ยเรียกได้ว่าคลิปเนี่ยรอดแบบ
แค่นี้ไม่ขนามือสักนิด
ปิ่มๆอ่ะรอดแบบว่า รอดแบบนิดเดียวอ่ะเป้าไม่สูงอ่ะโอเคกูเก็บเลย20ใบไม่ต้องสืบเจอกันคลิปหน้าครับคลิปวันนี้ไปก่อนครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่เหงาเปล่าเปลี่ยวอยากให้ผมมาซัดกาชา 7K นะครับต้องบอกว่าเกมเขาไม่ได้จ้างนะแล้วก็ผมก็ไม่มีเงินจะเติมมากด้วยนะครับก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมจะกลับมาซัดมันแล้วก็สั่งสอนเกมที่มันต้องการันตีตลอดแบบนี้ให้มันโดนแล้วก็ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ